มันง่วงงี้เฮ้ยอาม่าอาม่า เราต้อง อาม่า วันนี้ครบรอบวันตุยของอาม่าอาม่า อุ้ย ไม่ใช่โอ้ย ตื่นตื่นตื่น บอกแล้วเมื่อคืนอย่าดึกอย่าดึกอย่าดึก โอ้ย ถึงเช้าเลย บอกแล้วอย่าไปกินเยอะ วันนี้วันครบรอบอาตุยของอาม่านี่อาม่าหรือศาลพระภูมิดิเพราะทำไมมันเป็นแบบนี้นี่ อาม่ากินเข้าไปเยอะๆอาม่า อาม่าช่วยอัวสมหวังสักที อัวรักเขาอ่ะเขาไม่รักอัวอัวแค่รักผู้ชาย 7-8 คนเอง อาม่าต้องเข้าข้างอัวนะ แค่ 7-8 คนมันจะไปยากตรงไหนก็แบ่งคนละวันจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ครบละ ต่อเหลืออีก8 คนอันนั้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ อ๋อคนละอาม่า โอ้ยบอกแล้วเมื่อคืนอย่าดึก บะหมี่จ้าบะหมี่ ร้านคอซองคอเพลงบอกเลยร้านนี้มีชื่อเสียงมานานนมแต่ เสียอย่างเดียว โอ้ยรู้จักมาหลายปีแล้วหลาย20 ปีแล้ว100 ปีแล้วแต่ไม่มีลูกค้าสักคนเลยอาม่าฟังเสียงมา วิ่งดีป่ะ อาม่าฟังเพลงนะอินดี้ จัดไป
สวยชัดชีรักชีปัง สวยไม่พักผู้ชายทักจนเหนื่อย ชีเป็นคนสวยไม่ได้อวยเพื่อนสาวให้ชีเป็นดาวประจำแก่งนางฟ้า ชีจอยชีมวนชีมวนสา ชีเป็นตัวแทนหมู่บ้านเมื่อกลองดังปังปังชีก็เด้งปึงเพื่อนสาวปล่อยจึงบอกเคยแพ้ภัยชีส่งสายตา ปานดาราท่านหนึ่ง โอ้ยชีเสิร์ฟอีกแล้วชีเต้นสับหมักชีงัดให้หมดต้องอวยยศให้นา งสิเพื่อนเทยเพื่อนสาวกะสร้างต้องหลีกทางให้นางเดินฟินนาเล ชีจัดเต็มในแต่ละมือแต่ละเดย์เอาเซ สร้างตำนานชีเซอร์ ที่ไม่ได้มาเอามงไม่ต้องงงไม่ต้องเศร้าที่มาเอาตำนานจะไม่จมจะไม่หายจะไม่ตายอวตารเพราะชีเสิร์ฟไม่เคยพัก ชีจัดหนักตลอดเว ชีเป็นคนสวยไม่ได้อวยเพื่อนสาวให้ชีเป็นดาวประจำแก่งนางฟ้า ชีจอยชีมวนชีมวนศาสตร์ ชีเป็นตัวแทนหมู่บ้านเมื่อกลองดังปังปังชีก็เด้งปึงเพื่อนสาวปล่อยจริงบอกเคยแพ้ภัยชีส่งสายตา ปานดาราท่านหนึ่ง โอ้ยชีเสิร์ฟอีกแล้วชีเต้นสับบัดชีงัดมาหมดต้องอวยยศให้นางสิเพื่อนเทยเพื่อนสาวกะสร้างต้องหลีกทางให้นางเดินฟินนาเล ชีจัดเต็มในแต่ละมือแต่ละเดย์เอาเซ สร้างตำนานชีเสิร์ฟ ที่ไม่ได้มาเอามงไม่ต้องงงไม่ต้องเศร้าที่มาเอาตำนานจะไม่จมจะไม่หายจะไม่ตายอวตารเพราะที่เสิร์ฟไม่เคยพัก ที่จัดหนักตลอดเว โอ้ยนะชีเสิร์ฟอีกแล้วชีเต้นสับบัดชีงัดมาหมดต้องอวยยศให้นางสิเพื่อนเทยเพื่อนสาวกะสร้างต้องหลีกทางให้นางเดินฟินนาเล ชีจัดเต็มในแต่ละมือแต่ละเดย์เอาเซ สร้างตำนานชีเสิร์ฟ โอ้ยชีเสิร์ฟอีกแล้วชีเต้นสับปะชีงัดมาหมดต้องอวยยศให้นางสิเพื่อนเฮ้ยเพื่อนสาวกระสร้างต้องหลีกทางให้นางเดินฟินนาเล ชีจัดเต็มในแต่ละมือแต่ละเดเอาเซ สร้างตำนานชีเสิร์ฟ
ไม่เข้ามาสักที ไม่เข้ามาสักที แกก็เข้ามาสิฉันเจ็บ โอ้ย
เฮ้ย แถวนี้มีหมาตรงไหนสักตัวไหมเนี่ยฮะ ไหนอยู่ที่ไหนฮะ
ไม่รับหนูหน่อยนะ
ตัวเองจะเอาไม่รอด มึงทำอย่างนี้มึงดูถูกกูเหรอฮะ รู้ไหม ว่าฉันนี่เป็นใคร
ไม่รู้
นั่นนี่จำไม่ได้ เอ็งรู้ไหมว่าอ้วนเนี่ยลูกใคร
ยังมีพ่ออยู่นะ
นั่นจำไม่ได้ ชีวิตจำอะไรไม่ได้เนี่ยไอ้พูดอย่างนี้มันดูถูกว่าหรือไงวะ
เฮ้ย
รู้ไหม ชีวิตอ้วนเนี่ย ปิดร้านก๋วยเตี๋ยวมากี่ร้านแล้ว
ทำไมอ่ะ
ว่ารับจ้างปิดร้านเลย เขาขายเสร็จใช่ไหมข้าวของมังละเกะละกะเจ้าของเขาก็ไปนองว่ารับจ้างเก็บขวักแล้วก็ปิดลัง
เหมือนจะดูทางนี้ ทางนี้
นักเลงต้องเกรงใจกันหน่อยเฮ้ยฉันนักเลงเว้ย แกชื่อมาทำอย่างไรกับฉันที่ร้านนะ จะไปร้านแกอีกบ่อยๆร้านอะไรนะ
ไก่ย่างสุขนิยม
อ๋อ อยู่แถวไหนนะ
อยู่บึงคำพร้อยลำลูกกา
บ้าไปขายองค์ไทย เป็นอะไร
มันเป็น character
เอากูไปทุกอย่าง กูไม่เหลืออะไรจะเล่นแล้วเนี่ยฮะว่ามุกบักที่เตรียมไม่ต้องเล่นแล้วมั้ง เอางี้ดีกว่าร้านนี้นี่ร้านอะไร
ร้านก๋วยเตี๋ยว
ชื่อร้านอะไร
ก๋วยเตี๋ยวคอซองคอเพลง
ฮะ
ตกใจทำไม
มันเป็น character ได้ของคืนแล้ว รออยู่มึงชิงอยู่เล่นตลอดร้านอะไรนะ
คอซองคอเพลง
อยู่แถวไหน
อยู่สายไหม73
ร้านคอซองคอเพลงตั้งอยู่ปากซอยสายไหม
73
แล้วถ้าใครอยากชมร้านนี้เฮ้ยบอกร้านนี้เพลงเพราะนะ
อุ้ย
จะดูได้ทางไหน
ดูได้ทาง MVTV 75
MVTV 75ฮะ
ตกใจทำไม
มันเป็น character ให้เล่นนิดเล่นหน่อย อ่ะอยู่ปากซอยสายไหม73 ช่อง MVTV ช่อง 75
ใช่
สามารถรับชมได้ทางไหนบ้างครับผม
ไม่ว่าจะเป็น www.mvtv.co.th นี่แล้วก็ดูได้จาก MVTV Channel นี่หรือว่าจะเป็นสัญญาณดาวเทียมระบบ KU Band และก็รวมไปถึงนี่เลย
อ๋อ
นี่สามารถชมผ่านทีวีสติ๊ก
ใช่นะครับผมนะ
แล้วพอเสียปุ๊บ
ตอนเน็ตบ้านไม่มีเน็ต
ต่อเน็ต มือถือก็ได้
มือถือ
hotspot ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
แชร์ได้หมดเลย
แล้วก็สามารถที่จะย่อโลกทั้งใบไว้ในมือคุณ
ใช่เพราะสามารถที่จะเปลี่ยน smart นะคะทีวีธรรมดาเป็นสมาร์ททีวีแล้วก็สามารถดูได้ทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น
ใช่
Netflix จะเป็น MVTV จะเป็น YouTube หรือจะเป็นอะไรทั้งหลายเข้าไปได้เลย
นี่เขาบอกว่าสโลแกนเขานะทีวีสติ๊กแค่เสียบก็สนุก
ทำท่าด้วยป่ะ
เอาตอนจบดีกว่า <laughs> มันทุเรศ <laughs> ทุกวันนี้
<laughs>
ก็ยังไม่รู้สึกอินกับท่านไม่เข้าใจ คนอย่างแกใช้สมองส่วนไหนคิดออกมาแล้วก็บังคับให้คนอื่นเขาทำทุกเทปทุกเทป เอานะฮะแล้วฝากถึงบริษัทว่าขอเบิกอันใหม่เอากล่องมันขาดแล้วแกะทุกวันเอ้าโอเคนะครับทีนี้มา
ไม่คนจีนคนจีนของเจงของจริงอ่ะของเจงอ่ะ
อ๋อคงจริงอ่ะ ว่าจะดูซิว่าน้ำหน้าอย่างลือเนี่ยนะ จะมีปัญญาเรียกลูกค้าเข้ามาหรือเปล่า เดี๋ยวเราเตรียมกันว่าไงนะพออ้วนนั่งปุ๊บให้แขกรับเชิญเข้าใช่ไหมเดี๋ยวอ้วนหย่องกกหลายทีแล้วแขกรับเชิญยังไม่ออกมาจากโซฟาเลย
ใช่ใช่ใช่ ทำไมลืมไม่เตรียมดีๆ
โอ้เหรอเนี่ยอาจจะนั่งแล้วนะจะพอนั่งปุ๊บจะไปคิวเข้าๆนะ
เอาเหรอ
ไอ้
ไป
ว่าอยากรู้นะว่าลังของลือเนี่ยทำอะไร มันจะมีของเข้าลังไหม
มี
โอ้ย
ตั้งสักทีเขาจะได้เข้า โอ้ กินเวลาเราคิดอะไรไม่ออกกินเวลามุกกับเราอะ
โอ้ โอ้ ก็ตอนหลังมันจะไม่ได้เยอะ
ฮะฮะลูกค้ามาโอ้โหโอ้โหเดินมายังไงวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
คิวต่อไปทำอะไรวะลืมแล้ว
อ๋อลูกค้ามาเอง
อะไร
ทำโต๊ะให้ลูกค้านั่งหน่อย
อ่ะอ้วนเป็นนักเลงนะเว้ยเฮ้ย
ช่วยกันหน่อย ไม่มีลูกค้าไอ้ไม่
ไม่มี
ได้จ้างพนักงาน
เอางั้นเหรอเอา
แล้วมิก
ครับเชิญครับพี่ครับพี่เล่นง่ายนะเตรียมกันไว้อย่างนี้เหรอ
เอาหน่อย ไม่ได้จ้าง ไล่เขาออกหมดแล้ว
โอ้ใช่เหรอ
ไม่มีเงินจ่าย
รายการบ้าอะไรวะ
สวัสดีครับ
นู้นทางนู้น
อ๋อ
อะไร
หมายเลขอะไร
ถ้าเลือกผมนะครับ ผมจะไม่ทำอะไรเลย
เขาว่าไง
แนะนำตัวค่ะ
ครับผม
ผมชื่อมิกฮะชื่อมิก
ชื่อมิก
พี่มิก
เดี๋ยวพอวันแนะนำตัวผมชื่อมิกครับแล้วเป็นอะไรกันทำไมไม่มา
อะไรงง
กูยังไม่เข้าใจ เอาใหม่อีกทีดิมุกนี้หมายความว่าไงนะ
อ่ะ
ก็บอกชื่อพี่แล้วเขาบอกเป็นมิกศิลปินนักร้องเป็นอะไร
อ๋อ
อ๋อ
เขาเกรงไงเขาอยู่ใกล้ๆคนสวยพิธีกรคนสวย
ก็ ให้เราแนะนำตัวแล้วก็
ไหนดูซิว่าเกรงจริงหรือเปล่า
เกรงจริง
ค่อนข้างนิดหน่อยฮะ
เกรงเป็นลำเลย
ตึงไปหมดเลย
ที่ตึงนี่ไว้ใจอะไร
หู
หู
ชื่อมิกครับชื่อมิก
ชื่อมิก
ชื่อเมกนะคะ
ก็เป็นนักร้องในค่ายเซียนหูตั้ง
เป็นศิลปินค่ายเซียนหูตั้ง
บอกเขาไปแนะนำตัว เบรกว่าเบรกนี่ไม่ได้อะไรหรอก
เพลงที่บอกว่ามีแฟนคลับติดตามนะคะหรือว่าเป็นเพลงที่แบบ เยอะๆเนี่ยเพลงอะไร
ถ้าเป็นเพลงใหม่ตอนนี้ก็มีอยู่2เพลง
ค่ะ
ก็มีเพลงเธอเองแล้วก็เพลงหมดแก้วไปเลย
หมดแก้วไปเลยเมื่อคืนนี้
ก็จะน่าฮะก็จะเหมาะคนที่เนี่ยแหละประมาณว่าอกหักหรืออะไรเงี้ยที่เพิ่งอกหักมาใช่ไหม
ตลอด
ไม่เอาลืม
ต้องลองฟังดู
เอาอีกท่านหนึ่งสูงนวมไปแล้วนั่นนะ
พี่เลยนะ
พี่อะไรนะจ๊ะ
ก้องครับ
กองพี่กองก็เป็นโปรดิวเซอร์ร้องเพลงด้วยไหม
ครับ ยังไม่ได้ร้องครับ
ยังไม่ร้องแต่เป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็มีความแบบชื่นชอบในเรื่องของเสียงดนตรี
จริงๆถือวิสาสะเอา MV ที่เป็นผลงานของท่านอาจารย์เนี่ย
ทำไมเป็นแบบนี้ไปถือวิสาสะทำไม
ก็แล้วมันหาเพลงใครได้ไหม
อ๋อไม่มีเพลงเปิด
ก็โทรไปขอค่ายไหนว่าจะเป็นรายการคอซองคอเพลงโอ้ย
เขาวางหูเลย
ยังคือเขาไม่วางเขาไม่วางเขาวางก็แต่เมื่อเขาได้ยินครีมมี่อะ
ทำไมอ่ะ
เขาซักทุกอย่างบอกว่าดีครับเราจะได้ช่วยกันโปรโมทดูมิตรกับจิตมิตรกับใจเราก็ต้องอธิบายอะไรกัน
อ๋อ มิจฉาชีพปะดิ
คือมาออกรายการเนี่ยนอกจากไม่ได้ค่าตัวไม่ได้ค่ารถ
อ่า อืม
ถ้าทางด่วนเขาก็ต้องจ่ายเองแถมยังต้องมาเลี้ยงคงเลี้ยงข้าวเราอีกนะ
ถูก
อืม
นั้นแขกรับเชิญคนไหนที่จะมาออกรายการนี้เตรียมตัวไว้แบบนี้นะครับ
แล้วมึงอย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวเขารู้ความจริง
อ๋อเอานะเดี๋ยว
อ่า ครับ
เรามาทำความรู้จักกับแขกรับเชิญของเราซะให้มันหมดจดแล้วเดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ยชื่อเบรกอะไรนะ
พบกับทอกกับกูรู
นี่ยังเมา จะจำเบรกหน้าเลยชื่ออะไร
พบกับกูรู เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปเจาะกันแต่ว่าตอนนี้ไปฟังเพลงกันต่อเลยค่ะ
เป็นบ้า